สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกันนะ
สบายดี ล้างหอยพี่น้อง มันตายหน่วยพูเนาะทิมเนาะ
ใช่เออหน่วยผู้หาตายแล้วออก
แม่นบ่ ตายหน่วยพู
มันเน่าแล้วฮะ จะได้ผู้แล้วออกรถ
ดึกออกไกลๆพี่น้อง
ซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้กินมัน หอยขี้กระต่าย
กินใส่กับแจ่วนะ
บ้านข่อยเอิ้นหอยอันนั้น
หอยโข่ง
อือหอยโข่ง
หอยโข่งหน่อย
มันอดน้อยเอิ้นหอยขี้กระต่ายว่าซั่น
แต่เก่าแถวควายหลายหลายหลายเลย
หอยนี่นะ
แถวนายวัดเออ พี่เก็บเป็นกระซ้ำ
โอ้คุได้เฮ้ยอันนี้บ่แม่นกระจามนะ
เออเป็นกระซ้ำก็ได้ มันออกมาจูบกัน ทำเนี่ยโว้ยหลายบาทเดียวกับไหเดียวกับเบิด
ล้างแล้วล้างแล้วหล่อนแล้วก็เอาไปต้มแล้ว
ไปเก็บหอยยมพี่น้องเอ้ย
ต้ม ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องใส่ใบมะขาม เห็ดแจ่วจ้ำ แล้วก็สิแกงกระดูกหมู ใส่ใบ ใส่เกลือลงไป
พอผสมลายพอ
หลายพอแล้ว พอแล้ว แล้วก็ใบมะขามพี่น้อง กระหน้ากระมนเขาไปเอายานางพี่น้อง เออมันอยู่ทางสวนเบิ่งพี่มันหลายนะ มันกำลังแตกขึ้นแตกขึ้นใส่ต้นหมากกระทินนะพี่น้อง
<laughs> มีแต่กินได้เนี่ย
ใบสมเสียวฮะ
เออไม่ต้องเสียว ต้มหัวหอยกับเข่ากันได้พี่น้องเลย
เด็ดมาในสัน
เด็ดเอาใบมันเนาะ
เด็ดเอายอดมันนั่น
เอาใบมันเป็นหยัง
เอายอดมันให้มันแตก
ยานางพันดกเด้อพี่น้องเด้อ
ยานาง
บ่คือยานางอยู่ป่าเนาะ
บ่พันดกบ่
ดกแล้วนี่ มันยังอยู่ป่านี่นี่นี่ สายพันดกพี่น้อง
อันนี้ก็ใบอันสมลมบ่สมเสียว
ไปชมเสียว
นี่ได้ต้นมันอยู่นำกันเนี่ยพี่น้อง จะไปใส่ใส่กันกระต้มหอย
พ่อผสม
ท่านก็ขึ้นลำลามอยู่กำลังแตกลายพี่น้องใบยานาง เก็บกินตลอดให้แตกออกแตกออก ก็น่าเก็บไฟตู้บัด
รับนางตู่นางเลิกเลย
ต้มใส่น้ำกันเลยผัก สมเสียว ใบสมเสียวกับใบมะขามมันก็สมคือกันนะใบอันนี้พี่น้อง ใบนี้ถ้าแม่นคนแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาสิรู้จักดีเนาะใบอันนี้ มันสิสมคือกันกับใบมะขาม นี่เฮาก็ต้มหวายสิอัน สิเฮ็ดอ่อมหวายพี่น้อง แกงอ่อม หวายใส่กระดูกหมู เฮ็ดหยังบัดนี้
เทน้ำใส่
เพิ่นสิปั่นเอายานาง
พอเนาะ
จังนั้นก็ซอดดอกถึกน้ำ
บ่สับ
คอยเฮ็ดแน่แหละ เรียบร้อยปั่นแล้วพี่น้อง ผักสวนครัวในเฮือน กาน้าเตรียมให้เรียบร้อย เรียบร้อย เคี่ยวอุ้มถุ่มมัน น้ำจะนางเอา
ปอนบ่เคยเอาเลยก่อน
อืม
ที่มาไม่คือ
เอาซะ มันยังไข่เขาก็งามงาม
อันนี้เอาบ่
พอแล้ว
ไปทางเลิศ
ลมขนาดพี่น้องมื้อนี้ ลมเย็นดีเนาะน่าเนาะ
ลมพีมีแห้งพี่น้อง
โอ้กะน้าว่าลมพีมีแฮงว่าเพื่อที่
เกิดอุบัติเหตุลมเป็น
โอ้ เจ้าคือหูเนาะนั่นเฮ้ย
อ้าวมาเป็นช่วงว่างว่าง
ว่าเพื่อที่
ยังอีก
ไว้เฮาก็ได้แล้วพี่น้องเตรียมแกงบัดนี้ เฮาก็ต้มหอยต่อพี่น้องต้มหอยซะก่อน จังสิแกงอันหวาย โอ้ปิดแห้งแท้
บ้านเฮาสมัยเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ
ดมยัง ก็น่าสิเฮ็ดแจ่วอัน
รวมถึง ก็กระเทียมเนาะมีกระเทียม
แจ่วจิ้มหอย
เผ็ดกระขิงตำใส่กันก่อนแม่นบ่
กระเทียมขิง มะเขือ
เอาน้ำตาลแป้งนัวลงเลยบ่
จ้า
นั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยเอาบ่
โอ้
น้ำตาลพี่น้องเอ้ย
แป้งนัวบัดนะ
ผงนัวเกลือแม่นบ่
แป้งนัวอะไรนั่นนะเอาลงเถิดโอ้ยพระอิฐพระปูนเลย
เกลือได้จ้ะ เป็นน้ำปลาบ่
เอาใส่น้ำปลาเอา
อืมตำแหลกก่อนพี่น้องเอ้ย
ตำบัดนะ
น้ำปลาเด้อพี่น้อง พอบ่
เอาใส่อีก พอ บีบมะนาวใส่ เอาใส่เปลือกเอาเปลือกออก
ผมเลยเนาะ ให้มันมีสีสันเด้
โอ้ยเศร้าเศร้า มันสิขมน้ำเปลือกมันหั่นล่ะ
มักนาวในกาบหลายบ่แม่นในหลายเนาะ บางหน่วยก็บ่มีฮอดในเด้อมักนาว
อืม พอ
เลือกเอา
พอแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปแจกสุดท้าย
ซีมึงดูบัดนี้ คุณมือแจ๊ะก็ได้ดอกซีมแจ๊ะพอสิตักคุย โอ้ยปันสิคือจิ้มซีมป่นหลาย
อ่าโทษพี่น้องครับเลย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแล้วไปเฮ็ดอันอ้อมบัดนี้ เบิ่งหอยเฮาพี่น้องโอ้สุกแล้วพี่น้อง พดแล้วสุกแล้วหน้าหน้า มาแกงไว้เลยแบบนี้
หอยก็ได้สุกแล้วเด้อเนาะพี่น้อง
อ๋อพี่น้องเลย
เข้าเบอร์ลงไป ค้างหม้อ
กระดูก
กระดกเหรอ
หมู
อ๋อ
ใส่ใบมะกรูดพี่น้องข่า
นี่
กับหัวสิไคร้ น้ำพ่อไว้สำนิ
อ๋อ
นี่ก็สิมานะเด้อพี่น้องเด้อใส่ปลาแดก สอง
เนื้อก็งาม
พี่น้องใส่ปลาแดกก่อนนะ สองเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นขวาที่บนนั้นเนี่ย
โอ้ย กระเด็นเลยเอา
ใส่ปลาแดกใส่แป้งนัว ไม่ใช่แป้งนัวบ่
ใส่ผงนัวพี่น้อง
เอ้า หมอจนแห้ง
น้ำหน่อยโพด
บ่แม่นเจ้าอั่นบ่ได้เผาหมอเฮ้ย
ผงพี่น้อง
แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้ คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนแล้วพี่น้องคลิปกาน้าเฮ็ดกับข้าวพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้า
บายพี่น้อง